อิหยังวะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
อิหยังวะ
FC บ่อวีครับ
อย่าหาทำ
ร้านสวยๆงามๆไหนครับ
อิหยังวะ
ร้านดอกไม้นะครับ
อิหยังวะ
ดีครับเถ้าแก่แม่น้องไว้ครับ ครับ ก็มาต่อที่ร้านปทุมนิยมครับ สาวน้อยศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขายดีๆนะครับ ต่อด้วย มหาธนชัยยโสธรครับ สิริพรครับ สวัสดีครับ อยากปักป้ายแขวนให้แผ่นเท่าฟ้า ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์ ว่าเราอกหักเกลียดนักคนลวง ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บปวดหัวใจแทบแย่ ที่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง อ่านกันเสียที ป้ายนี้หากคนหลอกลวง บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง ว่าคนลวงเข้ามารังแก บ้านนี้มีชายไกลไว้ชีวา ประคองหัวใจโดนผ่า หยอดน้ำตาเยียวยาใส่แผล ดังเสือลำบากดอนขวากปากอกปีแจ ใครๆเขาก็ไม่แล นอนเลียแผล สะอื้น โปรดเถิดดวงใจ มิใช่ห้ามห่วง ถ้าหอบรักมาเพื่อลวง แม่พุ่มพวงไปลวงที่อื่น เจ้าของบ้านชาย คล้ายๆว่ายังไม่ฟื้น ให้เขาพ้นความขมขื่น ต่อมารื่นค่อยมาลวงใหม่ วาซ้าน ครับ วันนี้วันที่ 26 ครับ กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ครับ มีความสุขมากๆ นะครับ เพื่อนๆ ครับ เพื่อนบ่าววีครับ ถ้ารู้จักใครก็ทักทายมาได้นะครับ วาซ้าน